Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll.
ก่อนอื่นขออย่างแรกขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ทุกชั้นปีแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับ เข้าสู่งาน SDM Freshie Boy and Girl นะครับ มีใครรู้ไหมครับว่างานนี้คืองานอะไร ไม่รู้ก็คืองานประกวดดาวเดือนนะครับ วันนี้ผมตานะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรชายนะครับ
ค่ะดิฉันก้อยนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรหญิงค่ะ
ก็อย่างแรกเลย ขอกราบสวัสดีคณะอาจารย์ด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีอาจารย์หน่อยเร็ว สวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขอแนะนำ commentator หรือกรรมการของวันนี้นะครับท่านแรกนะครับ ขอทุกท่านมองมาด้านหลังนะครับ หลังจากการดอกไม้
นั่นนะคะ
จะมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ขอเสียงปรบมือให้พี่ก้องหน่อยครับ เป็น commentator ท่านที่หนึ่งนะครับส่วนท่านที่สองนะครับ
พี่แนนค่ะ
ท่าทางจะดีใจมากส่วนท่านสุดท้ายนะครับคนนี้คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มานานมากครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ลิฟฟี่ด้วยครับ
I want to eat your heart. I want to kill everybody in the world.
สวัสดีครับ ชื่อวัชรัตน์อัครนาวินนะครับ ชื่อเล่นชื่อเติ้ลครับผม จบมาจากโรงเรียนนวมินทราธิอุทิศเบญจมราชาลัย3ครับผม ปัจจุบันเรียนคณะดิจิตอลมีเดียครับผม สาขา digital art ผมก็ อยากจะ เล่นเพลงเด้านี้ครับผมเด้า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 นี้ครับผม จัดให้เลย เด้าเด้าเด้า ดิจิตอลดิจิตอลเมียดิ มีเดีย เด้าจิตเมียดิดิจิตอลมีเดีย
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายสิริชัยสัญญาอาจนะครับ ชื่อเล่นชื่อคิวนะครับ จบมาจากโรงเรียนสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะดิจิตอลมีเดียนะครับ สาขาออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ แบบคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
ถ้าน้องได้เป็น robot ตัวแรกของคณะดิจิตอลมีเดียน้องจะทำสิ่งใดเป็นสิ่งแรกคะ
ผมจะ ร้องเพลงคันหูให้เพื่อนๆฟังครับ
ไม่รู้เป็นอะไรมันแต่เห
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวัฒน์ โชคสมบัติ ชื่อเล่นชื่อนัท จบมาจากโรงเรียนอาชีวศึกษาเชียงราย ปัจจุบันอยู่คณะดิจิตอลมีเดีย สาขาออกแบบ interactive และเกมครับ ผมจะเต้น robot แบบหุ่นยนต์ครับ ผมจะเต้น robot แบบหุ่นยนต์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อภาคภูมิศิลปีครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์มจบจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะดิจิทัลมีเดีย สาขาแอนิเมชันครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายกิตนาโกศลชื่อเล่นชื่อเตย จบมาจากตั้งจิตพนิชยการ ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะดิจิทัลมีเดีย สาขาออกแบบกราฟิกครับ
คงนอนครับ
พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโชติตาบ้านทอง ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ จบจากโรงเรียนอาชีวศิลปศึกษาค่ะ ปัจจุบันเรียนคณะดิจิตอลมีเดียสาขากราฟิกดีไซน์ค่ะ ถ้าหนูเจอ robot หนูจะเต้นกินตับให้ robot
ไหนพี่ขอดูท่ากินตับของน้องหน่อยสิคะ
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ใครพอแล้ว
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาศบุญอารมณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ จบมาจากหัวหินจังหวัดประจวบค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะดิจิทัลมีเดียค่ะ สาขา interactive และเกมค่ะ หนูจะไปบอก robot ว่า
ว่าอะไรคะ
เล่น
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาท คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพชนกอ้นละเค่ะ ชื่อเล่นชื่อออมจบจากโรงเรียนบริหารธุรกิจรามอินทราปัจจุ ปัจจุบันเรียนคณะดิจิทัลมีเดียค่ะสาขา Visual Effect จะชวน robot ไปตีกอล์ฟค่ะ
ไหนพี่ขอดูวงสวิงของน้องหน่อยสิคะ
One,
ไปไฟค้าเอามาด้วยใจหวังนี่คือการตีสวิง Walk up the fire เป็นไงถ้าไม่สวยแต่ลูกไปดีนะครับ การตีนกออกไฟเนี่ยเป็นการที่เขาเรียกว่าถ้าลงพื้นเขาเรียก under weight under weight เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิภาวรรณบุญช่วยค่ะ ชื่อเล่นชื่อครีมค่ะ จบมาจากโรงเรียนจันทร์บำเพ็ญ เรียนคณะดิจิทัลมีเดียค่ะออกสาขาออกแบบกราฟิก ก็คงเต้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลวิพัฒน์จันหอมนะคะ ชื่อเล่นชื่อต๊อกแต๊กค่ะ จบมาจากโรงเรียนสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่คณะดิจิตอลมีเดียสาขา digital art ค่ะ อ๋อ หนูจะสอน robot พูดค่ะ
พูดอะไรคะ
ก็ต้องให้พูดตามหนูนะคะ
ค่ะว่าเลยค่ะ
หนูสวยไหมคะ
สวัสดีครับ คือกับผมชื่อนายธนาวุฒิปานน้อยครับ จบการศึกษาจากโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมสคูลและโรงเรียนชั้นนำอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ลาดปลาเค้าครับลาดปลาเค้าแดนเชอร์ครับลาดปลาเค้าแดนเชอรัสครับฝนตกอย่าลืมกางร่มนะครับ ภูมิลำเนาบ้านเกิดครับผมเกิดที่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับอมรรัตนโกสินทร์หินทราวิทยามหาดิลกครับ พบนพรัตนธานีบุรีและรวมราชนิเวศมหาสถานครับอมรวิบาลอวตารสถิตโรงภาพยนตร์พุทธรามสิทธิ์ครับ ต่อไปคำถามอะไรครับ
ถ้าคุณเป็น robot ตัวแรกของคณะดิจิตอลมีเดียคุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกคะ
สิ่งแรกเลยนะครับ
ดิฉันแนะนำให้ไปดัดฟันค่ะ
คือว่า ไอ้สัส
เหมือนน้าค่อมเลย
สิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับ คือ ผมจะ พา เด็กๆคณะดิจิตอลมีเดียครับขึ้นไปบนอวกาศครับ
พาขึ้นมามาครับ
ผมจะพาขึ้นไปดูชั้นสตาร์โตสเฟียร์ครับ เพราะได้ทุกคนจะได้เป็น
ชั้นที่เท่าไหร่คะเป็นชั้นที่เท่าไหร่ของชั้นบรรยากาศครับ
เพราะ เป็นชั้นที่7ครับ
โอ้ คุณนี่มีภูมินะครับแต่หน้าคุณไม่น่ามีภูมิความรู้เลย
ใช่ครับ สตาร์โตสเฟียร์นะครับผมจะพาขึ้นไปเพื่อที่จะให้ทุกคนได้สัมผัสคำว่าเป็น star ครับ
เด็กแถวบ้านผมก็ไปกันเยอะครับ เขาจะบีบใส่ถุง
นี่คือถ้วยรางวัลครับ ขอบคุณครับ
ขอปรบมือค่ะ
ให้ทุกคนได้สัมผัสคำว่าเป็น star ครับ star ครับ star ครับ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภักจิราสุธิน้อย ชื่อเล่นชื่อแอมมี่นะคะ จบมาจากโรงเรียนสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC นนท์ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่คณะดิจิตอลมีเดียสาขาการออกแบบกราฟิกค่ะ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. And I
And yeah, well, no, I can do this. Don't. And no! And no! And I will always love you. Oh, fuck off!
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปให้